นะครับวันนี้ด้วยครับผมนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม นะครับ ใครที่กำลังหาเอฟเฟกต์ตัวเล็กๆพกพาใส่กระเป๋ากีตาร์ได้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าถือไปนี่หยิบไปเลยก็ได้นะไม่เรียกถือนะเรียกหยิบอย่างนี้เลยก็ได้นะเพราะว่าตัวมันเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัวเล็กๆยกสบายๆเลยต่อที่ไหนก็ได้นะครับนะแล้วก็มี cab sim ในตัวด้วย <laughs> นะครับ คือเรียกว่าตัวนี้คุ้มและครบจบเลยนะครับมีเสียงอะไรบ้างเดี๋ยวแอดมินเจโมจะรีวิวให้ฟังเลยวันนี้เราต่อทอมเบเดสันตัวนี้เลยนี่เลยนะครับนะระดับโลกสายแจ็คอย่างดีมีคุณภาพนะครับเข้าไปที่ MOOER GE-150 แล้วเข้าไปที่หัวแอม Marshall นี่เลยนะครับเราได้สังเคราะห์เราได้ฟังเสียงจากพวกนี้แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับเอฟเฟกต์เหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย sound นะครับ นะ sound มันถึงอลังการแบบนี้ไง นี่มี delay ด้วยนะฮะมี delay ด้วย แต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่เอา delay นะครับเราก็สามารถตัดออกได้เลย อย่างนี้ก็ได้เห็นไหม นะครับแต่ถ้าคุณจะเอา delay ก็กดได้เลยนะครับต่อมาแล้วกันนะครับเป็น preset ของ นี่เลยครับผมนะก็เป็น preset ของเจ้า คอรัสนะครับคอรัสเลยนะครับนี่เลยนะครับเราจัดให้แจ่มๆไม่ต้องห่วงนะครับใครที่ซื้อของกับเรานี่ จบจริง <coughs> ต่อมานะครับเป็นอะไรเอ่ย โอ้โหแจ๋วเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นเสียงหน้าเสียงแตกนะเป็น Marshall JCM 900โอ้โหอันนี้เป็นแค่เสียง rhythm นะครับไม่ใช่เสียงโซโล่นะ เห็นไหมครับถ้าปิดเอฟเฟกต์ไปให้คุณทายไม่ถูกเลยนะเบอร์นะคุณคิดว่ามันมาจากเสียงพวกนี้ด้วยซ้ำถูกป่ะนะ พี่ JUMBOH GUITAR FIRE setup ไม่ต้องห่วงเรามีกีตาร์ดีเรามีแอมป์ดีเรามีชัยกว่าครึ่งจริงๆครับผมนะบางทีบางท่านเนี่ยนะครับนะผมจะแนะนำให้เลยนะครับทำไมผมเล่นเอฟเฟกต์เล็กๆแล้วเสียงดีได้มันมาจากกีตาร์ที่ดีและแอมป์ที่ดีก่อน นี่ครับรุ่นใหญ่ๆนะคุณไปถามได้เลยครับร้อยทั้งร้อยเขาจะเลือกแอมที่ดีที่สุดก่อน รุ่นใหญ่ๆไปถามได้เลยครับนะเพราะว่าแอมดีก็มีใช้ประกอบครึ่งแน่นอน ต่อมานะครับเป็นเสียงอะไรเอ่ย โซโล่นะครับเป็นเสียงโซโล่นะครับผมนะ นี่เลยครับผมนะผมปรับค่า delay ไว้นะครับก็ ดูได้เลยนะครับนะว่าเราจะเอาเท่าไหร่ยังไงนะครับ โอ้โหหวานฉ่ำกระหน่ำใจขนาดนี้ต้องจัดไปแล้ว นี่แหละครับนะซื้อของเอาไปJUMBOH GUITAR FIREชัดเจนแบบนี้มีตั้งเสียงให้ดูเห็นแบบนี้เลยนี่เลยครับนี่เขาเรียกว่าคนจริงของจริงนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซื้อโจรแล้วนะครับวันนี้โจรมีแต่ของถูกนะ ของจริงอยู่ที่นี่แล้วเขาเรียกว่าของมี story มีเหตุและมีผลมีที่มาที่ไปนี่แหละครับนะของJUMBOH GUITAR FIREเลย เห็นไหมเราตั้งให้ได้ดูให้เห็นชัดๆเลยเห็นไหม80%นะครับ sound กีตาร์ไม่ดีทำให้คุณไม่อยากฝึกกีตาร์คุณเชื่อผมนะครับแต่ถ้า sound กีตาร์คุณดีคุณอยากจะฝึกกีตาร์อยากจะเล่นอะไรก็ได้เพราะว่าอะไรหนึ่ง sound ดีไงถูกไหม เนี่ยดีดแค่โน้ตแค่ไม่กี่ตัวมันเพราะแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเสียงสำคัญที่สุดเชื่อผมนะครับเสียงสำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าคุณจะมีกีตาร์ระดับกี่ล้านราคาเป็นล้านก็แล้วแต่นะครับเสียงสำคัญที่สุดเพราะนั้นเสียงต้องออกมาดีก่อนนะครับเพราะเสียงดีแล้วเราอยากจะฝึกแล้วอยากจะเล่น นี่นะครับนะแต่ว่าอันนี้คือเราตั้งให้เป็นจุดกำเนิดเสียงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียบกีตาร์คุณก็เหมือนเสียบกีตาร์เราเลยนะครับเรามีการเขาเรียกว่าวิดีโอคอลดูได้เลยว่า พี่จัมโบ้ครับผมไปเสียบแอมประมาณนี้ประมาณนี้ปรับหน้าตู้ยังไงอะไรไงเนี่ยวิดีโอคอลได้อีกโอ้โหมันใช่ไหมคือประสบการณ์จริงๆเรามีของจริงแล้วเราแนะนำได้ถูกไงถูกป่ะถ้าเราไม่มีของเราไปเจอ ตาสีตาสาอะไรกันก็ แนะนำไม่ถูกแล้วไม่รู้น้องพี่ขายอย่างเดียวพี่ไม่รู้พี่ไม่ค่อยรู้อ้าว แหมนะฮะจะเป็นเหมือนใครหรือเปล่าฮะไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้อย่างนั้น <laughs> นะอันนี้ไม่ได้พาดพิงกันนะอ่ะก็มาเห็นไหมประมาณนี้เห็นไหม เนี่ยอันนี้คือรู้จริงเห็นไหมแล้วสามารถตอบคำถามได้เลย นะ sound จะหล่อสมมติคุณเล่นเพลงเนี่ยของแกลลี่มัว นะ คือมันหล่อเลยขึ้นมาเฮ้ย ยิ่งสำเนียงได้ยิ่ง sound ได้โอ้โหมันจบเลยครับพี่น้องครับมันจบเลยสำเนียงได้ sound ได้เนี่ยคุณไประดับมืออาชีพได้เลยเห็นไหมมันต่อยอดไปได้การซื้อเอฟเฟกต์กับผมมันต่อยอดไปได้นะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วจบไม่ใช่นะฮะคือคุณได้ sound ที่ดีแล้วถ้าคุณมีเทคนิคที่ดีเนี่ยอยากจะเรียนกับผมเพิ่มเติมก็ได้ผมก็มีสอนอยู่นะครับกับคอร์สออนไลน์แน่เข้าเรื่องเลยไงนะ3999 3,999 นะครับนะเหลือเพียง499 บาทโอ้โหคอร์สสอนออนไลน์พี่โยจะไปสอนหมดนะครับตั้งแต่การไล่สเกล จนถึงการดันสาย การ vibrato ต่างๆ sweep picking อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็แนะนำหมดสอนหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงอ่ะโอเคก็จัดให้ชมกันประมาณนี้ด้วยกันนะครับสำหรับ MOOER GE-150 ใครอยากได้บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดจัดไปซื้อกับใครไม่รู้แต่ซื้อกับเราเรามีวิดีโอ setup อย่างนี้เรามีวิดีโอก่อนการส่งเรามีการแพ็คของการส่งโอ้โหคือครบอะจริงๆคือไม่รู้จะชัดเจนมาไหนบางคนบอกโหซื้อร้านนี้โคตรชัดเจนเลยว่ะเหมือนมารับกับมือเหมือนมารับกับมือจากกล้องเลยจริงๆครับมันชัดเจนขนาดนั้นเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเข้าใจดีว่าการซื้อของออนไลน์เนี่ยมันต้องชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยอย่าไปซื้อ เงินคุณอยู่ในกระเป๋าคุณกว่าจะหามาได้ยากลำบากไหมยากลำบากเพราะฉะนั้น มันก็สมเหตุสมผลกัน ผมก็ยากลำบากเหมือนกันในการที่จะรีวิวแบบชัดเจนแบบนี้ถูกไหมมีแต่โจรเนี่ยนั้นแหละ พี่ของถูกเอาไหมพี่ของถูกมันเอารูปภาพใครมาไม่รู้พี่ของถูกเอาไหมพี่ก็เอาโดนเป็นไงโดนกันเป็นไงประจานกันประจานก็ไปเถอะพวกนี้เอาผมบอกตรงนะคุณไม่ได้คืนหรอกเอาจริงผมให้ร้อยทั้งร้อยคุณไม่ได้คืนหรอกนะครับ พอคุณโอนเงินมันก็บล็อกเฟซคุณแหละมันก็เอาบัญชีไปคืนคนนู้นคนนี้แหละมันไปยืมบัญชีเข้ามาถูกไหม เนี่ยเดี๋ยวต้องทันคนนะครับต้องทันคนเลยพวกนี้ไม่ได้เลยนะโหพวกโจรกระจอกไม่ได้กินผมหรอกนะไอ้พวกนี้นะขี้เลยนะครับเจอผมปราบเรียบไอ้พวกนี้ <laughs> อ่ะโอเคจัดไปใครอยากได้จัดไปครับผม